เมื่อวานมีถามว่า ถั่วลิสง พี่จำหรือว่าอะไร อาลู
เมื่อวาน <coughs> มีมีถามว่าพี่ฟ้าถั่วลิสงภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร นี่ก็ลนไง คืออย่างงี้ <laughs> สปอนเซอร์เมื่อวานที่ไปอ่ะ ร้านอาหารที่เราไปเมื่อวานที่ที่ที่ ที่ที่ช้อปปิ้งอ่ะ ตอนนี้เรากำลังกินอาหารอยู่แล้วเขาก็เลยเรียกพี่ฟ้ากับมีมีใช่ปะ ไปสัมภาษณ์แล้วเราก็มองหน้ากันว่าโอเค เราก็พูดภาษาอังกฤษกันไม่คล่องแต่ว่าเราจะพากันไป เราจะพากันไปเราจะจับมือกันไป แล้วเขาก็สัมภาษณ์เยอะมาก ซึ่งจริงๆเราก็ตอบกันได้แหละ แบบงูปลาปลา ก็ถามพี่พีว่า ก็ถามพี่พีว่าของดีประจำเมียนมาคืออะไร มีก็ตอบไปว่าอะไรนะ มีอะไรบ้าง
พม่ามันชอบกินถั่วไง
มาม่าชอบกินถั่วพี่พีก็บอกว่ามาถามพี่ฟ้าว่า
ถั่วลิสง
พี่ฟ้าถั่วลิสงภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร นี่ก็ไม่รู้ไงแล้วนี่ก็เอาไงดีวะแล้วมันแบบเป็นสถานการณ์ว่าเขากำลังถ่ายวิดีโออยู่ก็เลยบอกว่า
ตื่นเต้นเลย
พูดไปก่อน potato
Potato ไม่ใช่นี่นะมันเป็น ที่เอ่อสีแดงอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
เป็นอาลู พม่าชอบ potato เขาทำนั่งงงมาก
แล้วคนสัมภาษณ์เขาก็ทำหน้างงแบบว่า potato
Yes potato อาลู
เหนื่อยว่ะ
งง
คือรู้ตั้งแต่ว่าเล่าอ่ะมันก็ไม่ขำเท่าตอนที่มันอยู่ในสถานการณ์ตอนนั้นอ่ะ
แล้วพี่มี
เขา work เขา work เขา work ตอนซ้อมเต้น ได้อยู่ใกล้มีมีปะครูเขาอะ ตัวเท่าๆกันไงก็ได้อยู่ใกล้มีมีใช่ไหม
อ๋อหนูเต้นอะไม่เป็นเลยพี่เห็นไหมหนูไม่ หนูชอบเต้นแต่
อยู่ๆมีมีก็ถามว่า
เต้นแล้วน่ากลัว
พี่ฟ้า twerk เขาเต้นยังไง พี่ฟ้าก็เลยแต่ว่ามันต้องมันต้องเด้งก้นขึ้น
พี่อยาก ได้ เออแบบว่า
ไหนหนูทำดูดิ
มันชัดๆไหม
หนูทำท่าเดา
เออหนูหนูมีนะเพราะว่าหนูเปิดแล้วหนูใส่ไม่ได้เพราะว่า
ตลกมาก
หนูเป็นคนแบบว่าเอเชียนะก็ต้องใส่แล้วแบบว่าเกรงใจจะ
ครูก็แซว ใส่ชุดนี้เต้นไม่ได้เดี๋ยวไว้ตอน ไว้ตอนซ้อมเต้น เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่ามีมีเต้นยังไง
จน จน
หนูเอามาเยอะมาก
เมื่อคืนกูเจอหนูก็ทำได้
โอ้ดีมากของหนูใส่ทุกวัน ใช้ทุกวัน เวลาหนูถ่ายหนังต้องต้องใส่ไปแล้วเพราะว่ามันทำให้แบบว่า
แล้ว ถ้าตอนจบต้องเป็นอย่างนี้ ชี้แล้วก็อย่างนี้
หนูใส่อันนี้มันดี ที่ Cambodia ชื่อว่า
มีมี
ซี ออแลนด์คอนแทคเลน
แล้วเด้าหนึ่งที
ไม่รู้ทำอะไรเนี่ย
เขาบอกว่า
พี่ว่าพี่ว่าอันนี้มันเป็นชุดที่แบบว่าต้องต้องไหว ไม่ต้องทำอะไร
ยังไม่รู้เรื่องอีกเขาเล่าเรื่องอยู่
อ่ะ
เมื่อวานพี่เต้นพี่ทำท่าเดา
ได้ซีนไง
เหนื่อย
อืม
โอเค
แล้วหนูลงคลิปที่หนูที่เราเต้นกันหรือยัง
เยอะจัง
เริ่มเลยอ๋อ นี่นี่ ลงก็ไปนอน
พี่แชมป์อุ้ย แซวกับมีมีพี่แชมป์
ส่งงานหนัก
เหมือนคนง่วงอ่ะ
ส่งงาน
ส่งงานหนัก
เขาไปแล้วนะ พี่ทำไมไม่บอกหนูคะบอกหนู
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อืม เอาเรื่อง
ว้าวพี่ชัน โอ้เขาไปไหนกัน เรียว
พี่บอลทำงานหนักเกิน ตาเฟิร์มเลย
หนูไม่กล้าโพสเพราะว่าหนูไม่สวยเลย
เพื่ออะไร หนูไม่ลง
จะจะจะหนูฮะฮะ
หนูไม่ลงเลยเพราะหนูไม่สวย
อะไรอะไร
โอ้เยอะจัง
อุ้ย
วัวไม่ค่อยเล่นนะถ้าหนูเล่นอ่ะคน follow เยอะไงแต่หนูไม่เล่นเลย
อืมเดี๋ยวเรื่องนี้
ไม่เงาะไม่ค่อยพอเท่าไหร่
อืมชุดนี้สวย
ไม่เป็นชุดของหนูที่
แคมโบเดียเขาประกวดกันยังไงเป็นจังหวัดเหรอ เป็นรัฐ
แค่ไม่ใช่เหมือนที่ไทยเหมือนที่เขาหาคนเอ่อให้ครบจังหวัดแล้วก็ มาเลือกเอา
ทำอะไร
แต่ที่หนูว่าหนูหนู